สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกครั้งอีกทีเนาะ อ่าต่อจากคลิปที่แล้ว อี พี ที่แล้วเนาะ มาต่อคลิปนี้ เราก็ มาลงมือกัน ทุกคนเอ้ย นี่ใส่ใส่มัดก้นเนาะ
เฮ้ยไอ้เจ้าหันเด้
เนาะ ทำทำน้อย แล้วไอ้เจ้าอัน
ยัง
ตักให้ที่นี่เลยบอกสิ ตักมันหอดบุรีกบมัน
ใช่เลย
เห็นบ่เห็นบ่อนอัน นั้นจ้องไว้บ่เอา เห็นอยู่ติบ่อนอันเขียนนั้นนะ ไปขึ้นไปเลย นี่เด้อ เดี๋ยวอันย้อนขึ้นไป ขึ้นไปหาโตฮะ
คำน้อยใช่ไปพุ่นอย่าไปพุ่นนี่โอ้หนอ
หน่อ
หนอ
เธอยับมาพุ่นเออ
หน่อ
ยับไปพุ่นเออสินั่นโอ้หน่อ
เขาเขาก็บอกเคยเขาก็เงี้ยนเอา
เขาบอกเคยเขาก็เฮียนเอาหน่อ หน่อ
อันนี้ยับมายับมายับมาเฮ็ดยัง
อันนี้ยับมายับมา
อยากมาอยากกอดกอดมันเลยอ่ะ เอาไว้เฮ็ดหยัง ย่าน ยับมายับมามันอยากกอดกอดมัน
มันจะใช่แล้วบ่ เนาะ
น้องใช่เลย
โอ้คำนั้นเอาไว้โห
หลายโพด
นั่น
ผิดภรรยาเก่าด่าแล้ว
แล้ว นี่นี่เฮ้เฮ้ใส่ซ้ำนี่ ซ้ำนี่บ่ต้องไล่ ไม่เดียว เอาใส่ลงดู ไปแล้ว ไล่รถนั่นน่ะ
เออ
ไปแล้วเออ บ่ใช่ไล่ใช่ไล่แล้วมันบ่ได้ งับไปลุ่มลุ่ม เนี่ยเนี่ยมาฮีกันน้อย น่ะเห็นบ่อีคุณจนได้มาใช้ทางนี้
เออคือไว้พูด ไว้บ่บ่ไว้ เห็นทางเลยเห็นทางเลย
จำมานี่จำมานี่
นี่นี่นี่
เออ
นี่บ่ได้ใส่เลยจงเห็นทางเลย
ลงทุนเนาะ
อืมเจ้าก็ปันเดียวปันนี้
คุ้มน้อยนี่
คุ้มน้อยเนี่ยบ่เห็นโอ้
คือง่ายอยู่เส้น หูย่างจะง่ายเนาะอืม
เท่าไรวะ <laughs> เจ๊สิ
บ้านนั้นละกันมาซาสเต็ปเด้อ ว่าอันหนูควัดเขาให้
แคบและนู่น เอออันลู่แห่ ลู่บ่ฮุกัดได้ ลู่กัดบ่ได้เด้ แค่เข้าก่อน เอ้หนูว่ากินข้าว
กินหวะ
เชื่อเบิ่งไว้ต่อไป โอ้ผู้อายไปไวขนาด <laughs> บ้าตาบ่เห็น ตาลิบ
ตักแล้ว โอ้คัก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 หลายคนเนี่ย คำน้อยสไลด์โพด
ใส่น้อยนึง
สะน้อยเด้
อืม นึกถึงคำ
สไลด์ก็บ่งาม
มัน ฮ้อนแดดฮ้อนหัว
ฮอนละสไลด์โอ้ สไลด์ก็บ่งาม
เสื้อลายก็งาม
งามสะน้อยเด้ สไลด์แล้วมันบ่ได้เข้า
เขาน้อย
มันบ่งาม
เขาน้อย
เขาอาจจะบ่งามสไลด์ โอ้คักขนาดเลย เนาะแม่เฮามีก็อยู่หุ่น
พอที่เอ่ย เสปลาเนี่ย
เขาก็ฮอ
ถ้านี่มันงำทะเล
เขาก็ฮอมันงำสลีแล้ว
ก็มีอันเนี้ย
อ้าวสะบัดคุมลุงนี่ละกะหักฮอนเด้อ ไปไอ้คำน้อยลุยลุย เอาบ่แม่นฮอนอันบอนเก้าละบ่ไอ้ส่ง ใส่แล้วอันนั้นน่ะ
คือบันติก
หาแล้ว เออ แม่แน่มาฮอนบอนเสาติ๊กนี่ สมานะไอ้คุณฮะใส่อยู่ฮะ
มอง
โอ้ ใส่บอนกลุ่มลุงนี่เฮามันหมดก่อนเนาะ
น่าจะหัน ใบอพาไหม คือไหม อันนี้
ไปคุณมาเนี่ย
ใช้มาขึ้นนะคือเอา
สมัยนี้ก็สมัยนี้นะไป
ไปเถอะ
เบอร์นานหาว
เอาเชื่อเขา อันนั้นบนเขาต้องเกี่ยว เขาก็เหยียบมัด ใช่ วัน
บ่
จะลบ
เอาไปไว้ผมบอก
แล้วแล้ว อันนั้นบนเขาต้องเกี่ยมตัวเองไปทุบเขา
บ่แม่นถ้าไปเฮ็ดบอนลักบอนปลายพุ่นน่ะ
เหยียบ เออ
โอ้บ่บัดพุทธะ
จะว่าไปเฮ็ดก่อนอันน่ะเขาเฮ็ดมาเจ้า <laughs> ว่า
อ่ะก็แม่นให้ไปเท่านี้นะ
เขาเฮ็ดแซ่บมันเหี่ยว
เอาชื่อทุกอันนี้เด้
เบิดแล้วนี่ โอเค เก่งเก่ง โอ้คัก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 
คืออยู่หั่นน่ะ คือลุมมันน่ะ คือหั่น
ยังแม่บัดไทย
จับครัวคือหักบ้าน
นี่เห็นบอกเฮาสามัคคีกันกะแล้วไว้
คือคือบอลนี่ คือคือ
เออ
คือไปหั่น
ไอ้นุ่นใช่เด้อ คักเนาะสามัคคีกันฮู้คัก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 แบบนี้
แคบทางแคบลำบาก แต่มัน อ๋อ
เอาจังซั่นเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ ให้ทุกคนได้
เอ้ยยัง
เบิ่งภาพบรรยากาศเฮาสามัคคีกัน
โอ้ยังหลายกว่าเนาะ
ใส่ข้าวเนาะ โอ้ยมีความสุขเด้ เห็นหลายๆคนมาซอยกัน
นี่เคยว่าจะอยู่
เบิ่งอีนูนนี่ก็ได้ เป็นกระเฮยละตี้
อยู่นี่สามารถมัดเป่าหนึ่งนี่ กันเขา เอาจากตัดมัด
เนาะ
บ่บ่เป่า
บอด หอดโอ้เป็น
บ่ได้เอา นั่งบ่หน่อย
หมดแล้วนะ
ยังยัง
เอาเอาลงท่าน
นี่เส้นนู้น
โลสบายเลยมันบอนซ่าเฮาหมดแล้วบอนซ่าเฮาหมดแล้วเฮาเอาไว้อันนั้นนะ
เอาไว้กินนะ
อืม
เป็นหนาเป็น
กินไปปลุกอยู่ฟ้าเขา
เฮาอัน เอาไปตำโคกซักมือตำมาเฮ็ดอัน นั้นกิน เพราะว่า สนุกมีโคกย่างโคกซักมือเฮาอยู่ สี่ก็หัวสี่น้อยก็สี่บ่ได้แล้วเนาะ
ได้ป่ะ
บ่หัวสี่น้อยอันอยู่เฮือนนั่นนี่
เออชี้ได้
คันอันเฮาเอาไปสี่อัน นั่นหัวซี่เขาแฮมันอันนั้น
เอาก็ตำ
มันมันมันน้อยเรามันเขาอันโบยักนั่นนะเฮา
ข้าว
เขาขี้คานลำไรนะคันแม่นหัวซี่เฮาเองแฮเฮาก็นั่น
ตำเอา
อ่ะมีโคกอยู่มีโคกย่างโคกซักมืออยู่
สิบบาทก็แลกแล้ว
อ๋อจังใส่เลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวนกขอกล่าวคำว่า สบายดี